วันนี้นะคะกิกกี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการเลือกน้องนกนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงนกหงส์หยกค่ะ กิกกี้อยากจะมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ตรงค่ะ วิธีการเลือกนะคะ นอกจากเราจะเลือกนกสีที่เราชอบนะคะ แล้วก็เป็นอีกกลุ่มที่คนตามหาราคาราคานะคะก็จะสูงกว่า ชนิดอื่นๆนะคะ อย่างเช่นเวลาเราไปเจอที่ร้านเนี่ยเขาก็จะขายรวมกันใช่ไหมคะทุกคน วันนี้ค่ะกิกกี้มารีวิวนกกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งเป็นนกที่กิกกี้เคยเอานกตาแดงตัวเหลืองเนี่ยนะคะ ตัวแม่เนี่ยซึ่งเป็นนกสาวนะคะ ทุกคนเอามาผสมพันธุ์กับตัวที่กิกกี้จับคู่ให้ตอนนี้ก็มีลูกค่ะ ซึ่งลูกออกมาตาแดงด้วยนะคะทุกคน อยากจะบอกทุกคนว่านกที่มีลักษณะตาแดงเนี่ยราคาจะสูงกว่านกที่มีสีตาดำนะคะ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆไปเจอนกที่เขาขายราคาเดียวกันค่ะ อย่าลืมมองดูนกตัวไหนตาแดงด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหลืองตาแดงขาวตาแดงนะคะ ราคาเนี่ยจะสูงกว่าราคานกปกติค่ะ ทุกคนว่าเป็นนกที่หายากนะคะ อย่างวันดังนั้นนะคะ เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงนะคะ เวลาเลือกนกก็อย่าลืมสังเกตที่ตาของน้องนกนะคะ วันนี้นะคะกิกกี้มาเจอที่ร้านปิรันย่าปาตู้ค่ะ กิกกี้ก็มาเห็นน้องนกที่มีลักษณะตาแดงค่ะทุกคน แล้วก็เป็นสีที่หายากด้วยนะคะ เขาขายราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆเจอนกตาแดงนะคะ หรือว่านกสีเหลืองที่เป็นนกโตพร้อมทำนะคะ นกที่เป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเหลืองหรือว่าขาวล้วนนะคะ เหลืองล้วนขาวล้วนเนี่ยก็ถือว่าเป็นนกที่ตลาดมีความต้องการ แล้วก็คนต้องการซื้อจำนวนมากนะคะ อันดับหนึ่งนกตาแดงนะคะทุกคน อันดับสองก็โฟกัสไปที่นกพันธุ์หายากค่ะ อย่างกิกกี้ก็มีความชอบโดยส่วนตัวก็คือเหลืองล้วนขาวล้วน แล้วก็
ตัวไหนที่เป็นนกตาแดงนะคะกิกกี้ก็จะ แยกออกมาเพื่อที่จะเอามาเข้าคู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะใครที่กำลัง หัดเลี้ยงนกนะคะ ถ้าเรา เลือกนกนะคะที่มีลักษณะที่พิเศษแล้วก็ราคาสูงกว่านกปกตินะคะ ก็อาจจะส่งผลทำให้เรานะคะสามารถที่จะขายนกหรือว่าจำหน่ายนกนะคะได้ในราคาที่ดีกว่านกตัวอื่นๆนะคะ และนี่ก็คือเทคนิควิธีการเลือกนกนะคะสำหรับคนไหนที่อยากจะได้ลูกนกนะคะที่สวยๆเหมือนกับนกพ่อแม่พันธุ์นะคะ ก็ต้องเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่สวยๆนะคะ อย่างเช่นถ้าเราเลือกนกพ่อนกตาดำนะคะ แม่นกตาดำนะคะ โอกาสที่จะได้ลูกนกตาแดงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะ ดังนั้นถ้าเรา มีโอกาสนะคะได้เลือกนกที่มีลักษณะที่โดดเด่นแล้วก็มีความสวยงามนะคะ เราก็จะได้ลูกนกตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะรอให้โตค่ะ อย่างน้องนกที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะ ก็อายุประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะ เราจะต้องเลี้ยงนกกลุ่มนี้ให้อายุครบ สี่สิบ วันขึ้นไปค่ะ เราถึงจะสามารถเอานกออกจากกรงเพื่อที่จะให้น้องนกสามารถใช้ชีวิตของตนเองต่อไปค่ะ ส่วนแม่นกนะคะ ถ้าลูกนกลงจากรังอายุ สี่สิบ สี่สิบ วันนะคะ แม่นกก็จะมีลูกนะคะ ซึ่งเป็นไข่ในคอกต่อไปค่ะ ดังนั้นการดูแลน้องนกนะคะ หรือแม้แต่การเลือกน้องนกก็เป็นสิ่งที่เราควรจะ ให้รายละเอียดนะคะ นอกจากเราจะชอบนกสีที่เราชอบแล้วนะคะ การเลือกนกเพื่อที่จะสร้างมูลค่าหรือว่า ดูความ ต้องการนะคะของตลาดก็จะส่งผลทำให้เราสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคนที่รักการเลี้ยงนกนะคะ และนี่ก็คือประสบการณ์ที่กิกกี้อยากจะมาแชร์แบ่งปันนะคะ ในการเลือกน้องนกเอามาเลี้ยงที่บ้านนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนค่ะ ว่าต้องการ นก สีอะไรนะคะ บางครั้งเราก็อาจจะไม่ฟันธงว่านกที่เราอยากเลี้ยงอยากจะดูแลเป็นนกตาแดง อาจจะเป็นนกตาดำแต่ลักษณะสีอาจจะโดดเด่นนะคะ ซึ่งพ่อแม่พันธุ์ที่ มีสีแต่ละสีเนี่ยก็ไม่ได้กำหนดว่าลูกออกมาจะต้องเหมือนพ่อแม่ทุกตัวนะคะ ก็ต้องลุ้นค่ะ และนี่ก็คือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของการเลี้ยงนกหงส์หยกนะคะ นอกจากเราจะได้ลุ้น รุ่นลูกนะคะ ว่าลูกของนกที่เราจับเข้าคู่กัน หรือว่าในแต่ละคอกที่เรา ดูแลน้องนกนะคะ ลูกที่เกิดมาเนี่ยก็อาจจะมีสีที่แตกต่างกันไปค่ะ และนี่ก็คือน้องนกที่เราเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ ช่วงนี้น้องนกจะน่ารักมากๆค่ะ อายุของน้องนกนะคะ ก็จะไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ไม่เกินเจ็ดวันนะคะสำหรับน้องนกกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งช่วงนี้เราจะต้องดูแลพิเศษเลยค่ะสำหรับอาหารที่จะให้พ่อแม่นกนะคะ โดยเฉพาะข้าวโพดนะคะ เมล็ดมิลเลต น้ำเนี่ยต้องสะอาดเลยนะคะ เพราะว่านกจะต้องเอาไปป้อนลูกนกนะคะ อาหารอีกอย่างหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้นะคะ ในช่วงที่นกกำลังตั้งท้อง นกมีไข่หรือแม่หรือว่านกที่กำลังเลี้ยงลูกตัวเล็กๆนะคะ อาหารที่เสริมแคลเซียมนะคะ อย่างเช่นกระดองปลาหมึกหรือไข่นะคะ ไข่เปลือกไข่ที่ต้มสุกแล้วนะคะ ก็เอามาให้น้องนกได้จิกกินค่ะ เพื่อที่จะไปป้อนลูกนกที่อยู่ในรังนะคะ ดังนั้น การดูแลนะคะ นอกจากเราจะใส่ใจเรื่องอาหารนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกอาหารที่มีอยู่ในชุมชนนะคะ เอามาเป็นอาหารเสริมนะคะ อย่างเช่น ดอกบานไม่รู้โรยป่ากระเพรานะคะ หรือแม้แต่หญ้าขนก็สามารถหามาให้น้องนกได้จิกกินเสริมเป็นอาหารที่เรา สามารถที่จะหาได้ในชุมชนนะคะ และในที่และที่บ้านกิกกี้ก็จะเลือกใช้วิธีการหาอาหารง่ายๆให้กับน้องนกนะคะ อย่างนกช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกเพื่อนๆนะคะ ว่าเราก็จะเน้นอาหารหลักที่เมล็ดมิลเล็ตนะคะ แล้วก็อาหารเสริมชนิดอื่นๆค่ะ นกตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราจับเข้าคู่กันนะคะ ตอนนี้ก็มีลูกเพียงหนึ่งตัวนะคะ ดังนั้นใครที่ จับนกที่เป็นนกแรกรุ่นหรือว่านกที่เพิ่งอายุหกเดือนเข้าคู่กันนะคะ โอกาสที่เราจะได้ลูกเยอะๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆค่ะ อย่างรังนี้นะคะ กิกกี้เพิ่งจับน้องนกเข้าคู่กันค่ะ ซึ่งแม่ตาแดงนะคะ พ่อตาดำค่ะ ต้องการอยากจะได้นกเหมือนตัวแม่นี่แหละค่ะ ปรากฏว่าตาแดงจริงๆด้วยค่ะทุกคน เหมือนแม่เป๊ะเลยนะคะ ก็ถือว่า ได้ตามที่เรากำหนดเลยนะคะ สำหรับนกคอกนี้ดีใจมากๆเลยค่ะ